อ่ะไปดู Nvidia ฮะเมื่อคืนที่เราคุยกันนะเมื่อวานว่า Nvidia เนี่ยผลประกอบการดีโคตรนะ ดีโคตรจนกระทั่งแบบ revenue เนี่ยโตขึ้นแบบระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือมากกว่าเท่าตัวนะฮะแล้วก็พอหลังจากปิดตลาดไปเนี่ยก็เด้งขึ้นถูกป่ะแต่มันดันประกาศมาตอนปิดเอ่อเมื่อวานนะเมื่อคืนทั้งทั้งคืนเนี่ยก็เป็นช็อตของ Nvidia วิ่งต่อนะฮะจนตอนเนี้ย all time high all time high เรียบร้อยแล้วนะครับ all time high ของ Nvidia คือไม่ไม่เคยสูงขนาดนี้มาก่อนนะแล้วก็ทำกราฟ อันนี้รายงานของ Financial Times นะก็เนี่ยฮะ all time high นะ on block เอ ไอ boom โทษทีกินน้ำก่อน เอ่อเนี่ยเราไปดูกราฟนะครับนี่ล่าสุดครับ Nvidia จัดขนาดนี้แล้วนะฮะเนี่ยเดี๋ยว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 ให้ดูเอาห้าปีย้อนหลังแล้วกัน ห้าปีย้อนหลังคุณดูกราฟ Nvidia ขึ้นอิบอายเลยนะนี่คือจุดสูงสุดที่ Nvidia เคยไปแล้วนะครับและยังไปต่ออีกนะครับมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรครับมันสะท้อนให้เห็นถึงตลาด เอ ไอ ที่ทุกคนเชื่อไปแล้วนะครับว่ามันคือตลาดอนาคตของโลกนะครับ คำถามคือพี่บิ๊กแล้วเราควรทำอะไรจากข่าวนี้บ้างนะครับหนึ่งคือคุณควรวิเคราะห์ต่อว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ่อสองคือคุณควรถ้าเป็นนักลงทุนคุณก็ควรหาโอกาสนะครับจากการวิเคราะห์ต่อนะครับคำว่าโอกาสในที่นี้ไม่ใช่การซื้อตรงนี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นกราฟอะไรก็ตามดูดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าเจออะไรแบบนี้เนี่ย มันไม่ใช่จุดที่ดีหรอกในการซื้อนะครับมันคือการล่อเมาเข้าไปชัดๆนะครับหลังจากนี้มันขึ้นมาสูงแล้วแล้วมัน all time high แต่ว่ามันจะมีอะไรที่ high กว่านี้ไหมมันจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ไปไหมเนี่ยพี่บิ๊กแต่มันยังมีเทรนด์มันดูดีนะมันน่าจะไปต่อได้นะ ไม่เถียงนะฮะแต่ว่า แต่ว่าอัตราการไปเนี่ยมันจะไปได้เยอะอีกแค่ไหนนะครับแล้วมันก็พร้อมจะลงได้ทุกเมื่อแล้วหลังจากจุดนี้นะเพื่อนๆก็ต้องประเมินกันให้ดีส่วนตัวผมเนี่ยชอบเล่นแผนสองมากกว่าชอบเล่นเอ่ออันนี้อันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวแต่ว่า เอ่อมันไม่ได้การันตีว่าจะเสมอไปนะสมมุติเรามีเรามีโค้กนะเรามีโค้กเข้ามาสู่ตลาดแล้วเรารู้ว่าโค้กมันดีมันกำลังจะโด่งดัง เอ่อแต่โค้กเนี่ยราคามันก็สูงละหุ้นมันไปไกลละนะฮะ ทำไมเราไม่มองหาเป๊ปซี่ <laughs> อันนี้คือ อันนี้คือในมุมผมนะผมถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะมองหาเป๊ปซี่ ตัวที่สองที่จะทำแบบโค้กเนี่ย เข้ามาธุรกิจเดียวกันคือวันนี้เค้กมันใหญ่แล้วมันก็มีอีบ้าเนี่ยกินอยู่คนเดียว แน่นอนแหละเมื่อเวลาผ่านไปทุกๆคนจะเข้ามามาลุมมาทุมมาแย่งเค้กต่อนะครับมันจะมัน monopoly แบบนี้ไปตลอดกาลไม่ได้นะครับเมื่ออะไรก็ตามที่มันดีทุกคนจะเข้ามาแย่ง ไอ้คนที่แย่งแล้วมีแนวโน้มจะเป็นเบอร์สองเนี่ยคนนี้จะแย่งได้เยอะ และมีโอกาสเติบโตได้เยอะนะฮะและผมเชื่อว่า มันยังไม่ขึ้นเท่าไหร่นะฮะถ้าเป็นผมนะผมจะไปหา ตัวที่สองที่จะทำแบบ Nvidia แล้ว คิดว่าน่าจะพอสูสีดูดีขึ้นมาเป็นคู่แข่งได้ ตอนนี้ก็มีหลายคนนะที่เราอ่านข่าวทุกวันนะ ไปดูกันเองนะ ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน แต่เนี่ยคือถ้าเป็นสไตล์ผม ผมจะอ่านข่าวแล้วก็จะวิเคราะห์ต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็มองหาโอกาสผ่านแบบนี้มากกว่านะครับ มากกว่าการเออเนี่ยอ่านข่าวเสร็จปั๊บดีเดี๋ยวกูเข้านะ เข้าปั๊บโดน <laughs> สูงเกินแล้วนะฮะ all time high นะ อันนี้ก็แชร์แชร์ให้ฟังแล้วกันเอ่อเพื่อนๆลองคอมเมนต์ดูกันว่าอยากฟังความเห็นอะไรแบบนี้ไหมนะ ไม่อยากครั้งหน้าเดี๋ยวก็ไม่พูดละ เดี๋ยวอ่านข่าวอย่างเดียว <laughs> แค่อยากจะแชร์ให้ฟังว่าเออถ้านักลงทุนก็ มองหาโอกาสแบบนี้ก็จะดีนะครับ ลองดูนะครับว่าตัวไหนเนี่ยจะมี จะสามารถทำ เอ ไอ ทัดๆขึ้นมากับ Nvidia ได้บ้างนะและเทคโนโลยีเนี่ยตัวไหนพอจะมีเปอร์เซ็นต์มีความเป็นไปได้นะ ตามข่าวดีๆ คุณอาจจะได้ตัวดีๆเก็บก็ได้นะครับ รวมถึงฝั่งของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับ วันนั้นเราดู Amazon ก็กระโดดเข้าวงมาทำตัว Customize Chip ใช่ไหมก็คือเนี่ยแหละ เอ ไอ Chip เนี่ยแหละ Nvidia เอ่อ Google ก็อยากจะทำชิปนะฮะไอ Intel ก็ทำชิปนะ Intel ก็ทำชิป M ARM ก็ทำชิปนะเห็นไหมจำได้ไหม Microsoft ก็มานะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคน รู้ดีอยู่แก่ใจว่าชิปเอ่อสำคัญแม้กระทั่ง Apple ผมก็เชื่อว่า ทำไมจะไม่มองนะฮะชิป เอ็ม วัน เอ็ม ทู ของแกนะเดี๋ยวปุ้งๆประกาศตู้มา Apple ก็มีกับเขาด้วยนะ M M อะไรสักอย่างชิปนะเอาไว้เป็นทำ เอ ไอ ชิปอย่างเดียว ซึ่งทุกอย่างมีความเป็นไปได้หมด Nvidia จะต้องโดน แบ่งตลาดไปแน่นอนนะ แต่ว่าเบอร์สองจะเป็นใคร อันนี้น่าสนใจนะ เพื่อนๆลองดู อืม <laughs>